2 ประเด็นร้อนแรง กองกำลังทหารเอกราชคะฉิ่นหรือ KIA และกองกำลังทหารพม่าปะทะสู้รบกันดุเดือด ที่ดอยจะลองหมู่บ้านเมลเต็ดทหารพม่าสามารถยึดฐานกลับคืนได้ และประเด็นการปะทะสู้รบที่ดุเดือดและรุนแรงอย่างมาก ในจังหวัดม่านจี กองกำลังทหารพม่าได้เสริมกำลังพลเข้าไปอีกเป็นจำนวนมาก สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านนะครับ ในช่วงบ่ายนี้เราก็มีอีก 2 ประเด็นร้อนแรงมากเลยทีเดียวนะครับ ประเด็นที่กองกำลังทหารเอกราชคะฉิ่นหรือว่า KIA นะครับและกองกำลังทหารพม่าได้ปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือดที่ดอยจะลองนะครับที่หมู่บ้านเมลเต็ดและทำให้พม่าสามารถยึดฐานนั้นกลับคืนได้นะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็เป็นการปะทะสู้รบอย่างดุเดือด และรุนแรงอย่างมากในจังหวัดม่านจีนะครับ แล้วก็ฝ่ายกองกำลังพลของทหารพม่าได้เสริมกำลังพลเข้าไปเกือบ 1,000 นายเลยทีเดียวนะครับ และเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกนะครับ ประเด็นนี้ค่อนข้างร้อนแรงเลยทีเดียวในตอนนี้นะครับ กองกำลังทหารเอกราชคะฉิ่นหรือ KIA และกองกำลังทหารพม่าปะทะสู้รบกันดุเดือดที่ดอยจะลองหมู่บ้านเมลเต็ดทหารพม่าสามารถยึดฐานกลับคืนได้นะครับ เมื่อวานวันที่ 14 พฤษภาคม 2564 ช่วงค่ำกองกำลังทหารพม่าและทหารเอกราชคะฉิ่นหรือ KIA ปะทะสู้รบกันดุเดือดที่กรุงจะลองหรือว่าดอยจะลองนะครับ หมู่บ้านเมลติดจังหวัดเมืองหมอก คนในพื้นที่ให้ข้อมูลว่ากองกำลังทหารเอกราชคะฉิ่นหรือ KIA และกองกำลังทหารพม่าปะทะสู้รบกันในระหว่างดอยจะลองและ ตาวาตายที่ใกล้กับหมู่บ้านสีฮักและหมู่บ้านเมลติดนะครับ เนื่องจากกองพลที่ 320 และกองพลที่ 387 ของฝ่ายทหารพม่าได้ยิงปืนใหญ่หรือจรวดนะครับ เข้าไปในพื้นที่การสู้รบกันเป็นจำนวนมากทำให้ระเบิดพวกนั้นนะครับ เข้าฐานทัพและก็รวมถึงบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนในบ้านสีฮักก็เสียหายเป็นจำนวนมากนะครับ การสู้รบที่รุนแรงดุเดือดในจังหวัดเมืองหมอกนี้นะครับ กินเวลาไปมากกว่า 1 เดือนแล้ว ทางฝ่ายของกองกำลังทหารพม่านะครับ ก็ได้ใช้เครื่องบินรบหรือว่าปืนใหญ่จรวดต่างๆ เข้ามาโจมตีเข้ามาช่วยในการ ยึดฐานทัพนะครับ เพื่อที่จะบุกยึดฐานทัพบางส่วนที่กองกำลังเอกราชคะฉิ่นหรือ KIA เคยได้ บุกขึ้นมายึดเมื่อเดือนที่แล้วนะเมื่อเดือนที่แล้วหรือว่าเดือนนี้เองนะครับ เราจะได้เห็นข่าวเป็นจำนวนมากที่ KIA ขึ้นบุกยึดฐานทัพของพม่านะครับ ดังนั้น ทหารพม่าเองก็ อยากที่จะกลับมาบุกโจมตียึดคืนฐานของตัวเองนะครับ และเป้าหมายหลักหรือว่าเป้าหมายใหญ่นะครับ ก็คือฐานทัพอลอพอมที่มีจุดยุทธศาสตร์ที่ได้เปรียบทางการทหารอะไรพวกนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดมุ่งหมายที่กองกำลังทหารพม่ารวมพลต่างเสริมกำลังพลไป หลายพันนายเข้าไปในพื้นที่นั้นนะครับ การบุกเข้าโจมตีอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาเดือนกว่าแล้วนะครับ ดังนั้นทหารพม่าก็สามารถยึดฐานทัพที่ดอยจลองนี้คืนได้นะครับ แล้วก็เป็นเพียงแค่แห่งเดียวในการบุกโจมตีในหลาย ๆ พื้นที่นะครับ ถือว่าเป็นฐานทัพที่ทหารพม่าสามารถบุกยึดคืนได้เพียงแค่แห่งเดียวนะครับ ที่สู้รบกันระยะเวลาเดือนกว่านี้นะครับ แต่ก็ทางทหาร KIA ก็มีการบุกโจมตีฐานทัพทหารพม่าในจุดอื่น ๆ อีกนะครับ ก็เพื่อที่จะรักษาดินแดนต่างๆนะครับ เพื่อที่จะรักษาความมั่นคงในเขตปกครองของตัวเองที่มีฐานทัพพม่า ทางฝ่ายของ KIA นะครับ ก็ยังมีการเข้าไปบุกโจมตีฐานทัพของพม่าอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อที่จะขยายดินแดนหรือว่ารักษาเขตปกครองของตัวเองนะครับ ข้อมูลประเด็นนี้นะครับ ได้อ้างอิงมาจาก Kachin News Group หรือว่า KNG นะครับ และเราไปต่อกันที่ประเด็นที่ 2 นะครับ การปะทะสู้รบที่ดุเดือดและรุนแรงอย่างมากในจังหวัดม่านจี กองกำลังทหารพม่าได้เสริมกำลังพลเข้ามาอีกเป็นจำนวนมากนะครับ เมื่อวานวันที่ 14 พฤษภาคม 2564 เวลาบ่ายโมงครึ่งนะครับ คนในพื้นที่ให้ข้อมูลว่ากองกำลังทหารพม่าได้เสริมกำลังพลจำนวนมากไปในพื้นที่ที่มีการสู้รบอย่างดุเดือดในจังหวัดม่านจีรัฐคะฉิ่นนะครับ คนในพื้นที่ท่านหนึ่งได้บอกกับที่สื่อข่าว The 74 Media ว่า การปะทะสู้รบกันเริ่มตั้งแต่ 7 โมงเช้าค่อนข้างรุนแรง และฝ่ายทหารพม่าได้เพิ่มกำลังพลมากกว่า 100 นายเข้าไปช่วยในการสู้รบนั้นนะครับ แล้วก็ได้บอกเพิ่มอีกว่ากองกำลังทหารพม่าที่เตรียมพร้อมและพกพาอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ ครบครัน เดินทางผ่านทิศตะวันออกของตลาดจังหวัดม่านจีนะครับ แล้วก็ทางเขตปิ่นอูลุนนั้นก็มีการเดินทางขึ้นมาในพื้นที่นะครับของทหารเป็นจำนวนมาก เพื่อที่จะเสริมในเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งกองพลหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไปช่วยปลุกโจมตีในการสู้รบนะครับ เป็นจำนวนมาก เสริมกำลังพลเป็นจำนวนมากนะครับ พลตรีหน่อผูได้บอกกับสื่อข่าว The 74 Media ว่า กองพลคามาระ 601 และคามาระ 319 ได้ยิงปืนใหญ่เข้าไปในเขตพื้นที่ของทหาร KIA ที่มีการประจำการอยู่นะครับ และทางฝั่งของทหารพม่าก็ได้ใช้เครื่องบินรบเข้าไปช่วยโจมตีเข้าไปทิ้งระเบิดเป็นจำนวนมากนะครับ ได้กล่าวอีกว่าฝ่ายทหารพม่าได้ใช้เครื่องบินรบ2ลำมาโจมตีในช่วงเช้านั้น1ครั้ง และช่วงบ่ายนี้อีก2ครั้งนะครับ ก็มีการทิ้งระเบิดลงไปเป็นจำนวนมาก และได้ทราบอีกว่ากองกำลังพลภาคพื้นดินของทหารพม่าได้เสริมกำลังพลเข้ามาประมาณ 500 นายเลยทีเดียวนะครับ การสู้รบระหว่างทหารพม่าและ KIA ก็ยังรบกันต่อเนื่องพลตรีหน่อผูกล่าวนะครับ ในเขตพื้นที่ของจังหวัดม่านจีนี้กองกำลังทหารพม่าและกองกำลังทหารเอกราชคะฉิ่นหรือ KIA ได้ปะทะสู้รบกันตั้งแต่เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ การปะทะสู้รบกันนั้นทหารพม่าก็ได้ใช้เครื่องบินมารบมาช่วยโจมตี โดยตลอดนะครับ ในทุกพื้นที่ ในทุกฐานที่ทหารพม่าไปบุกโจมตีไป เพื่อที่จะไปยึดฐานกลับคืนนะครับ ก็ได้ใช้เครื่องบินรบไปช่วยทิ้งระเบิดเข้าไปช่วยโจมตีโดยตลอดนะครับ ข้อมูลประเด็นนี้นะครับ ก็ได้อ้างอิงมาที่ Kachin News Group เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าว 2 ประเด็นที่ค่อนข้างร้อนแรงในวันนี้เลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นเพื่อที่จะไม่พลาดเหตุการณ์และการอัปเดตข้อมูลต่างๆ ในแต่ละวันในแต่ละชั่วโมงนะครับ พี่น้องทุกท่านสามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาที่เราอัพคลิป อัพประเด็นใหม่ๆ ลงไป ก็จะมีการแจ้งเตือนให้ทุกท่านรับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ